ฮะ เออ อ่ะ <laughs> 20 บาท 20 บาทค่ะ 20 บาทนะ อย่าลืมทวงป้านะ ทวงเลย 20 บาท ให้ 20 บาท ค่ารดน้ำ <laughs> เอาไปเลย 20 บาทนะ จบจบ เก๋ๆ ค่าขนมวันพรุ่งนี้ วันพรุ่งนี้ไปเรียนเปล่า แม่ให้ตังค์ไปโรงเรียนกี่บาท ฮะ ซอส โอ้ย 40 เลยเหรอ โอ้ เด็กเดี๋ยวนี้ได้ตังค์ไปโรงเรียน 40 บาทเลยเหรอ แบงค์ 20 สองแบงค์ก็ 40 สิ 40 แล้วเหลือกลับมากี่บาท ใช้หมดไหม 40 อ่ะ 40 บาท 40 บาท สมัยดิฉันได้ 15 บาท <laughs> สมัยดิฉันได้ ไม่เคยได้เงินแบงค์ไปโรงเรียนเลยนะ ได้แต่เงินเหรียญ กำเงินเหรียญไปโรงเรียน จำได้เลย แต่ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วเนาะ เราก็จะเอามาเปรียบเทียบไม่ได้หรอก <laughs> ยุคนี้มัน <laughs> ค่าครองชีพมันสูงค่ะ มันก็เปรียบเทียบไม่ได้อีกแหละ ใช่ปะล่ะ ค่าครองชีพมันสูง สมัยดิฉัน 15 บาท 15 บาท จ่ายค่าข้าวไป 5 บาท ต้องจ่ายค่าข้าวด้วยนะคะ ค่าข้าว 5 บาท ยกเว้นว่าห่อข้าวไปกินเอง ถ้าห่อข้าวไปกินก็ไม่ต้องเสียค่าข้าว 5 บาท แต่ถ้าไม่ห่อไปกินก็ต้องเสียค่าข้าว 5 บาท เหลือ 10 บาท เหลือ 10 บาท บางทีใช้หนี้ครูไป 5 บาท ใช้หนี้ครู ติดหนี้ครูคืออะไร หนี้ครูก็คือ ครูอ่ะ มันจะมีครูไง ชั้น ป.3 เขาเอาขนมมาขาย เขาก็จะให้นักเรียนติดได้ แล้วพรุ่งนี้ก็ค่อยเอามาใช้เขา <laughs> สรุปเหลือ 5 บาท 5 บาทกินอะไรได้วะ 5 บาทกินอะไรได้วะ ต้องหาอะไรกินที่มันอิ่มๆ ท้องอ่ะ โอ้ย สรุป สมัยก่อนข้าวโรงเรียน 5 บาทเองค่ะ เอาพอ เอาพอ เอารดได้แค่ไหน เอาแค่นั้น เอาถึงแค่ไหนแค่นั้น โน่นแล้วกลับไปย้อนไปรดทางนู้นด้วยหน่อย ต้นนั้นเล็กๆ อ่ะ <laughs> ไอ้ซอส <laughs> ไอ้ซอสเอออ้าวรดไปรดให้มันชุ่มๆหน่อยนะ เนี่ยต้นอ้อยอ่ะรดมันเยอะๆเอาน้ำใส่เยอะๆมันจะได้หวานๆต้นอ้อยน่ะ เออ พี่ยังติดอยู่ไหมติดอะไรคะ ติดอะไรคะ นั่งแหละนั่ง <laughs> เออ เออไปมึง ได้การได้งานว่ะ เออนั่นเขาเรียกต้นอะไรต้นนั้นน่ะที่มึงรดอยู่ว่ะ ต้นอะไรดูดีๆดิอ้าวเป็นนักเรียนน่ะ ใบเอ้ยอย่าเด็ดนะอ่ะลองดูดีๆลองนึก ต้นอะไรใบแบบนี้เรียกต้นอะไร เอ้ยนึกสิ ฮะ ต้นมะพร้าว <laughs> เอามะพร้าวบ้านมึงใบอย่างนั้นเหรอไอ้ตอด เออนั่นต้นมะพร้าวเหรอ อ๋ออันนั้นเขาเรียกต้นมะพร้าวเหรอ ฮะ <laughs> อ๋อเขาเรียกต้นมะพร้าว กูเข้าใจผิดมาตั้งนานนี่หว่ากูนึกว่าต้นกระท้อนอ๋อต้นมะพร้าวเหรอ แม่ต้นมะพร้าวพันธุ์อะไรวะน่ะ เอออ่ะรดต้นมะพร้าวไป เออ <laughs> มันบอกว่าต้นมะพร้าว <laughs> น่าอยู่ค่ะขอบคุณค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะฝากกดติดตามด้วย ป้าพาไปเซเว่นหน่อย แล้วเดี๋ยวมันก็กลับบ้านแล้วฮะเดี๋ยวตอนเย็นแม่เขาเลิกงานเขาก็กลับบ้านแล้ว โรงเรียนอยู่ตรงนี้โรงเรียนวัดหนองคันนี่ หนองคันคอนแวนต์ใช่ไหม ซอส เรียนหนองคันคอนแวนต์ใช่ไหม อยู่ปออะไร ฮะปหนึ่งอยู่ปหนึ่งแล้วแต่มันโตเร็วนะเห็นมันตั้งแต่มันเรียนอนุบาลน่ะ เห็นมันตั้งแต่มันเรียนอนุบาลก็แม่มันก็ทำงานกับดิฉันมา3-4 ปีแล้ว ทำงานตั้งแต่ยุคแรกๆเลยอ่ะที่เริ่มแบบขายทุเรียนขายอะไร เนี่ย3 ปีละจนลูกโตแล้วอะจากลูกตัวเล็กอะ <laughs> ปหนึ่งค่ะได้เงินไปเรียน40ปอ งั้นเดี๋ยวป้าให้50แล้วกันอะ จะได้ตังค่าไปโรงเรียนพรุ่งนี้นะ โอเคนะอย่าลืมอย่ามึงต้องบอกแม่มึงนะต้องบอกน้ำฝนนะ ต้องบอกน้ำฝนว่า ป้าแพรรี่จ้างรดน้ำ50 บาททวงให้ด้วยอย่างนี้นะ ถ้าไม่ให้ ฮะ เออได้แค่นั้นเอารถแค่นั้นพอ
ไม่ปิดนะ
นี่รถต้นอันนี้เออเอาแค่นี้ก่อนเอาไปปิด สวัสดีค่ะอ๋อเดี๋ยวไปดูช่างก่อน น้องคันคอนแวน ช่างเขา มาดูครัว ปิดน้ำเลยไปปิดก่อน ดูครัวใช่ไหมคะ เดี๋ยวผ้าม่านน่ะ ค่อยให้เขามาหลังวันที่ประมาณสัก20 26ได้ค่ะ26ประมาณ26ช่วงประมาณเนี้ยช่วงหรือบ่ายๆก็ได้บ่ายๆอยู่
ประมาณบ่าย 2เลย
ได้ค่ะได้ ปิดน้ำยาง ซอสปิดน้ำยาง เดี๋ยวไปดูครัวนิดนึงนะคะทุกคน ไปตากแดดไม่ต้องไปตากแดดแดดร้อน โอ้ยอึบ โป๊ะฝ้า มาดูเนี่ยมานี่ตามมานี่แล้ว อย่าดื้อมากนะมึงอ่ะ
อันนี้ก็จะเป็น ทรงเดิมนะครับแล้วก็ยื่นออกมา จากขอบประมาณ19 เซน
หมายถึงว่าเคาน์เตอร์สูง
เคาน์เตอร์จะสูงเท่านี้เลยครับ
อ๋อสูงแค่นี้ ค่ะ
เคาน์เตอร์ 8.5แล้วก็พวกหน้าบาน ที่เปลี่ยนให้ก็จะเป็นเตาแก๊สอยู่ฝั่งนี้
อันนี้เตาแก๊สนะอันนี้ใส่อะไรคะอันนี้
ใส่ไอ้ถังแก๊สครับ
โอเค ไม่ได้ worry หรอกเพราะว่าจริงๆมัน
แล้วก็ตรงนี้เพิ่มตู้ให้
จะแค่ทำให้มันอันนี้ดูโดด อันนี้ถ้าเปิดให้มันอยู่
อ๋อให้อยู่กลางฝั่งนี้ไปอันนี้ก็อยู่ฝั่งนี้ไป
ติดใช่ให้มันอยู่ติดกันไปเลยแล้วก็ตู้ที่ปิดก็ให้มันอันนี้มันดูแบบ
อยู่ ฝั่งเดียวกันไปเลย
ใช่อันนี้มันดูแบบเก๊ๆกังๆยังไงไม่รู้
ได้